สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกดาวกระจายนะคะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมด้ายนะคะ จะทำแบบไม่มัดปมนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเราก็ จุดนะคะ เครื่องหมายไว้นะคะว่าเราจะทำถี่ทำห่างขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็ทำอยู่ที่ปลายแขนเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้ก็ทำอยู่ที่ประมาณ6ดอกนะคะ แล้วก็ จะกลัด เส้นด้ายนะคะ1ครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งที่2นะคะ ครั้งที่2แล้วก็จะ ใช้เข็ม ปักขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ตรงจุดที่เราทำเครื่องหมายไว้ค่ะ ปักขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญนะคะ ก็ให้ขีดเส้นเป็นเครื่องหมายดอกจันนะคะ ใช้ชอล์ก หรือดินสอสีนะคะ ขีดเส้น เป็นเครื่องหมายดอกจันนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มทำด้วยแบบเครื่องหมายบวกก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆที่ใครที่สนใจนะคะทำตามได้ง่าย วิธีนี้ก็จะง่ายนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะคะ ทำอันดับแรกก็ ทำเป็นเครื่องหมายบวกก่อนนะคะ ทำตามได้เลยค่ะ อันดับแรกก็เป็นเครื่องหมายบวกเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ที่4กลีบนะคะ ซึ่งกลีบที่5นะคะ เราจะใช้เข็มปักขึ้นมาในช่องระหว่าง กลีบนะคะ ซึ่งแต่ละกลีบเราจะใช้เข็มปักขึ้น ตรงกลางเสมอนะคะ ตรงกลางช่วงระหว่าง กลีบ และเกสรเสมอนะคะ และกลีบสุดท้ายนะคะ กลีบสุดท้ายเราจะไปปักขึ้นตรงที่ ตัวปลายกลีบนะคะ แล้วเราก็จะปักเข็มสกิดผ้าขึ้นมาเล็กน้อยในช่องตรงกลางกลีบนะคะ ปักขึ้นไปแล้วก็สกิดผ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็จะดึง เส้นด้ายม้วนหัวเข็มประมาณ3รอบค่ะ แล้วก็เอามือกดไว้นะคะ แล้วก็ จับ ปลายเข็มดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็จะใช้เข็มนะคะ ปักลงไปตรงกลางช่องเกสรเลยนะคะ ข้างๆตุ่มเกสรนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บด้ายข้างหลังนะคะ โดยการกลัดเก็บ 2-3 ครั้งนะคะ กลัด 2-3 ครั้งเพื่อกันหลุดนะคะ จะได้แน่นหนาใช้งานไปนานๆจะได้ไม่หลุดค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ดอกดาวกระจาย8กลีบค่ะ รับชมวิธีง่ายๆจากกูยแซวผ้าค่ะ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมวิดีโอของกูยแซวผ้าจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูยแซวผ้าด้วยนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อเป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ